FC รายการมาตามมาแนะนำให้มาชิมอาชิวเป็ดย่างอบน้ำผึ้งที่ท่าดินแดง9 จานนี้ประกอบด้วย 4 เทพนะครับ มีหมูแดง หมูกรอบ เป็ดย่าง แล้วก็ซี่โครงหมู รวมเรียกว่าข้าวเฉโป ข้าวนุ่มข้าวร้อน น้ำรสดีละมุนคือน้ำเป็ดเราจะมีกลิ่นหอมของตัวเป็ดย่างอยู่แล้ว แล้วน้ำหมูแดงก็ยังมีความหวานกลมๆพอเอาสองอย่างมารวมกันปุ๊บ สวรรค์ FC รายการมาตามมาแนะนำให้มาชิมอาชิวเป็ดย่างอบน้ำผึ้งที่ท่าดินแดง9 ดูจานนี้ครับ เห็นปริมาณเยอะๆอย่างนี้ ราคาจานนี้พิเศษ 70 บาท ได้ปริมาณเยอะแบบนี้ แล้วรสชาติที่เนี่ยดีมาก พริกชี้ฟ้าดองซีอิ๊วดำ ซึ่งเป็นของที่คู่กันกับรายการเป็ดย่างหมูย่าง จานนี้ประกอบด้วย 4 เทพนะครับ มีหมูแดง หมูกรอบ เป็ดย่าง แล้วก็ซี่โครงหมู รวมเรียกว่าข้าวเฉโป เรามาชิมกันครับ เริ่มต้นจากน้ำที่ราดก่อน เมื่อกี้น้องเขาบอกว่ามีน้ำราด2อย่าง คือน้ำข้าวหมูแดงกับน้ำเป็ด ข้าวนุ่มข้าวร้อน น้ำรสดีละมุนคือน้ำเป็ดเราจะมีกลิ่นหอมของตัวเป็ดย่างอยู่แล้ว แล้วน้ำหมูแดงก็ยังมีความหวานกลมๆ พอเอาสองอย่างมารวมกันปุ๊บ สวรรค์ เรามาชิมหมูแดงกันครับ หมูแดงดี นุ่ม หอม เฮียชิวอ่ะคนฝีมือเก่า เอาย่างแบบปานีตเอาใจใส่ นี่คือหมูกรอบครับ หมูกรอบดีครับ หนังกรอบ ตัวเนื้อเนี่ย นุ่ม หนึบ ไม่เหนียว ไม่แข็ง ย่างได้ดี มีความหอมของกลิ่นเตาถ่าน คนฝีมือเก่าย่างอะไรก็ดูดีไปทุกอย่าง มาชิมเป็ดกันครับ เป็ดดีมาก กรอบ นุ่ม หอม หอมแบบหอมน่ากินมากเลย เป็นเป็ดที่ดี ซี่โครงหมูครับ ซี่โครงหมูเป็นเนื้อที่นุ่มพอติดกระดูกหน่อยๆได้เคี้ยวแล้วมีความหอมของกลิ่นเตาถ่านที่ย่างเครื่องที่เอาหมักถึงรสซึมเข้าไปในเนื้อในกัดเข้าไปถึงเนื้อตำแหน่งที่ติดกระดูกกันเนี่ยยังมีความหอมของเครื่องเทศต่างๆที่หมักเอาไว้ เฮียชิวเป็ดย่างอบน้ำผึ้งไม่ได้มีตีแค่ชื่อเป็ดรวมไปถึงหมูทุกอย่างเรียกว่ามาทานที่เนี่ยอร่อยสบายใจเจ๊ครับขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมครับว่าเจ๊มาทานเฮียชิวเนี่ยบ่อยไหม
ก็มากินบ่อย
อร่อยเป็นยังไง
อร่อยค่ะ
ติดใจอะไร
ติดใจเหรอฮะก็หมูแดงอะไรนี่แหละค่ะชอบหมูแดงค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
รสชาติดีครับแล้วก็เจ้าของร้านเขาใส่ใจพิถีพิถัน ผมทานข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วก็บางทีก็เป็นข้าวเฉโปอะครับ
แกพิถีพิถันตรงที่แบบเวลาหมูแดงย่างใช่ไหมคะมันก็จะมีตรงไม่ไหม้เกรียมๆแกก็จะเฉือนทิ้งตัดทิ้งอะเรากินแล้วเราสบายใจอะค่ะ
แล้วรสชาติของเขาใช้ได้ครับ
รสชาติเขาดี
ไม่ได้พิถีพิถันอย่างเดียวรสชาติก็ดีคุณภาพก็ใช้ได้ ครับผม
ร้านอาชิวเป็ดย่างอบน้ำผึ้งขายอยู่ที่ท่าดินแดงซอย9ร้านอยู่ติดกับเซเว่นหยุดทุกๆวันจันทร์ขายวันอังคารถึงวันอาทิตย์เริ่มขาย 10 โมงครึ่งถึง 3-4 โมงเย็นวันไหนหมดก่อนก็ขอเก็บก่อนยังไม่มีบริการเดลิเวอรี่ลูกค้าสามารถโทรศัพท์มาสั่งแล้ววิ่งมารับหรือให้ทางร้านจ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปส่งคุยกันได้ครับตามเบอร์โทรศัพท์นี้สำหรับท่านที่ขับรถมาสามารถจอดรถได้ที่หน้าร้านตามถนนวันคู่วันคี่หรือจะนำรถไปจอดที่ตลาดท่าดินแดงหรือนำไปจอดที่ลานจอดรถท่าดินแดงซอย 17 ก็ได้จอดรถปลอดภัยเดินมาทานอาหารได้อย่างสบายใจท่านที่เดินทางทางเรือสามารถขึ้นเรือข้ามฟากที่ราชวงศ์ข้ามมาฝั่งท่าดินแดงแล้วเดินมาที่ร้านได้สำหรับรถเมล์จะมีรถเมล์สาย 20 นะครับผ่านหน้าร้านร้านอาชิวเป็ดย่างอบน้ำผึ้งตั้งอยู่ในตึกแถวห้องเดียวกันกับร้านป้าเล็กข้าวมันไก่ซึ่งท่านที่มาทานอาหารที่เนี่ยสามารถสั่งมารวมโต๊ะได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาชิวเป็ดย่างข้าวมันไก่หรือตีหมูสะเต๊ะทุกร้านที่นี่เขาเป็นมิตรที่ดีต่อกันสั่งอาหารข้ามร้านข้ามโต๊ะมาทานร่วมกันได้ครับเฮียชิวขอถามหน่อยหมูแดงเนี่ยนั่งเตี่ยจูเหวยเกียร์จอมีไก
หนังนั่งอีกลบเกียร์ก็ชะเสีย
ชะเสียแปะอวยอยู่เกียร์เอียงตือบะใช่ไหม
อ่า เยี่ยงตือบา
อันเนี้ยเกียร์ชะเสียแล้วอ่ะ
ก็เกียร์จะเสียอ่ะเลย
เสียอ่ะ
อืม
แล้วไปกุก
ก็เสียไปกุกอ่ะ
เกียร์จะไปกุก
เกียร์จะไป
แล้วยังว่าโตบะโตบะเกียร์ยังไหม
เกียร์จะโซบะเลย
โซบะ อันเนี้ยอยู่บ่อยกี่ซีเกีย
จีซีอ่ะมวยแล้วก็เย่หูเย่
ซีอย่างมวย อูไม่แก
คอหมูย่างจีก็มวย
อ๋อ
นี่เกียเจ้าคอหมูย่าง
แล้วเจียคอหมูย่างเจ้านี่บ่อย
เจียเจ็กโลป้อยแปะ
จิกรอป่วยแปะเสียบะเสียบะจิกรอ
เจียเจ็กโลหลักแปะ
หลักแปะไปกุก
แปะแกจี
นองเกียแปะแกจีแล้วโซบะโซบะ
โซบะนี่ชิกแปะ
ชิกแปะแล้วเสียอ่ะ
เสีย
เสีย
เก้าเจ้าเก้าเจียกัน
เก้าเจีย
เจ็กเจียก็หลักแปะ
จิกเจียหลักแปะบวยกุยเลยอ๋อแล้วเชียงมวย
ต่อ
ไอเฮียหลงกากี่จอเลี้ยว
กากี่จอเลี้ยว
เตียงสี่จอ
ว่าซาเตรียมปัวก็ขี่เลยจอแล้ว
จิกมึงขี่จ้าซาเตรียมปัวขี่เลยจอเลี้ยวจอห่อกุยเตียม
อย่าเต็มเตรียมจอคือไหนชอบมวยอีเองสีกังเนี่ยจิกเหียเจ้าจิกเหีย จอเนี่ยเองสีกังก็ทำต่อจิกเต็มแจงดีชอบมวยนะเหียหลงจ้องกักเก้งนะเดี๋ยวเก้าชิกเตรียมปัวอยู่
กักเก๊กเดียวชิกเตรียมไปเตรียม
สี
อ๋อเรียกชุกไก่บ่อยกุยเตียม
ว่าต่อคือหลายบ่อยก็ต่อยี่กอกมอ
ตอกหม้อ ตอกหม้อตรงข้างๆกระทรวงมหาดไทย
ใช่ใช่อยู่ที่นั่นน่ะขายถึง 10 โมงแล้วก็ มาถึงนี่แล้วมาที่นี่ก็มาขาย 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงหรือประมาณนั้น
อ๋อ
เปิดร้าน
มาขายที่นี่ก็คือเริ่มขาย 10 โมงครึ่งขายไปเรื่อยหมดก่อนเก็บก่อน
ใช่ใช่
โดยเฉลี่ยขายถึงกี่โมงเนี่ยโดยเฉลี่ยเที่ยง
เฉลี่ยก็ประมาณถึงสัก 3-4 โมงเย็น
คือคนที่อยากจะได้ของครบๆให้มาก่อน
ใช่
ถ้ามาสายๆบางรายการอาจจะหมดไปแล้ว ครับ ผมมีเรื่องเล่าคำว่าข้าวเสียโป เรื่องนี้มาจากพี่ชายของผมที่ชื่อเฮียจัวเป็นคนเล่าให้ผมฟังนะครับเฮียจัวบอกว่าในอดีตเนี่ยคนไปเล่นการพนันไปเล่นโปคือการพนันชนิดหนึ่งนะครับแล้วเวลาเสียโปจนหมดตัวออกมาก็จะมากินข้าวที่ขายอยู่แถวแถวหน้าบ่อนซึ่งก็จะเป็นพวกหมูแดงซี่โครงหมูซี่โครงเป็ดนะครับเขาก็เลาะเอาเนื้อเหล่านั้นนะมาวางอยู่บนมาโปะบนข้าวแล้วก็ทำน้ำมาราดเลยเรียกว่าข้าวเสียโปซึ่งมี คุณภาพของวัตถุดิบจะแตกต่างกันตามราคานะครับบางที่ก็จะใช้ซี่โครงหมูอย่างดีเป็ดทั้งตัว หมูแดงเป็นชิ้นแล้วราคาถูกลงก็จะเป็นซี่โครงหมูหรือจะเป็นเนื้อเลาะตามจากซี่โครงจากเป็ดอะไรอย่างนี้ส่วนอีกแหล่งที่มาหนึ่งนะครับเขาเขียนไว้ว่ามาจากคำว่าเซียปอปึ่งเซียแปลว่าย่างหรือเผาป้อแปลว่าสมบัติล้ำค่าปึ่งก็แปลว่าข้าวก็หมายถึงของดีๆที่นำไปปิ้งหรือย่างอย่างพิถีพิถันแล้วมาโปะลงบนข้าวฉะนั้น2ตำนานนี้ก็ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรผมเองก็อายุน้อยเกินจะทราบได้ท่านผู้ชมท่านใดที่มีความรู้เรื่องข้าวเฉโปหรือข้าวเสียโปรบกวนแนะนำช่วยพิมพ์มาให้ความรู้รุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อไปให้หน่อยนะครับ ขอเชิญเพื่อนๆทุกท่านมาอิ่มอร่อยและมีความสุขที่เฮียชิวเป็ดย่างอบน้ำผึ้ง มาตามมาครับ